สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Soul Land สอง นั่นเองครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือจากจีนเนาะตอนนี้จะเปิดทดสอบรอบใหม่อยู่นั่นเองนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ตัวเกมจะเป็นแนว เอ็ม เอ็ม โอ แล้วก็จะมาในรูปแบบ Open World ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศเลยละกันนะครับอ่ะกดเข้ามาครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ตัวเกมก็จะมีหลายเซิร์ฟนะครับ ส่วนตัวผมจะอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ที่ ห้า นั่นเองนะจ๊ะโอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูบรรยากาศกันนะครับ ตรงนี้อย่าลืมกดติ๊กถูกด้วยนะครับผมอ่ะโอเค กดเข้าไปเลยอ่าไปเลยครับผมนี่ภาษาก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ผมได้ทำการลองเล่นไว้นะครับ แล้วก็ดูดิ มันเหมือนแบบดูเป็นเอ่อแบบคิคุอานุเนะหน่อยเนาะ อันนี้คือคือมันจะมีให้เลือกสายอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเข้าไปเล่นนะครับ อันนี้ผมเลือกสายแบบมั่วๆมานะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวกดบวกตัวนี้ครับอ่ามันจะมีในส่วนของตัวละครให้เราเลือกอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับผมอ่านี่ครับมาแล้ว ตัวละครก็นี่ครับก็จะมีตัวนี้เลยนะครับ
我
ก็จะเป็นแบบตัวผู้ชายนะครับ
做好准备了。
บึกบึนหน่อยสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวเอ่อโลลิผู้หญิงคนนี้นะครับ
要出发了吗？
เป็นเด็กน้อยนะครับผมแล้วก็มีเด็กน้อยผู้ชายนะครับตามนี้
你还是有点眼光的嘛，哈哈。
อ่ะแล้วก็มีแบบเป็นวัยรุ่น
嗯，快出发吧，
อ่าอันนี้ร่างจะผอมบางกว่าตัวนี้หน่อยนะครับ
时间不多了。
ต่อมาก็จะเป็นเอ่อวัยรุ่นผู้หญิงนะครับ
走吗？
ตามนี้เลยนะครับ ก็เราเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปก็คือสายเนี่ยมันจะต้องเลือกตอนที่เข้าไปเล่นอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเลือกเป็นโลลิก่อนนะครับอ่ะแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นี่ครับ
嘿，要出发了吗？
มันจะมีให้เรามาทำการปรับเปลี่ยนทรงผมได้นะครับ ตามนี้เลยอ่าเราจะเอาทรงผมไหนนะครับ แล้วก็สีผมอะไรนี่ครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็หน้าตาครับ ปรับเปลี่ยนได้อีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้กดไม่ได้นะครับ มากดเปลี่ยนตรงตาแทนนะครับนี่เลยอ่าแล้วพอเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มากดตั้งชื่อนะครับ เราจะให้มันตั้งชื่อตรงนี้อัตโนมัติก็ได้ หรือว่าจะกดแบบว่าเปลี่ยนชื่อเองก็ได้แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวกดออกไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวละครที่ผมเล่นไว้อยู่แล้วนะครับ มันจะได้มีระบบบางอันที่มันปลดล็อกเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับอ่ะกดเข้าไปเลยครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ก็ภาพสวยอยู่นะครับอืม
你的实力够了，
อ่ะมาแล้วนี่ครับผมเข้ามาแล้วครับ
赶紧去晋升头衔吧。
บรรยากาศข้างในตัวเกมจะเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ฮะอ่าก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้เนาะนะครับอ่านี่ครับผมเมื่อกี้ซูมเข้าแล้วนี่หว่านี่ครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหมนี่ครับรายละเอียดเนาะนะครับภาพตัวเกมนะ อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้ตัวเกมก็จะมี quest นะครับ ด้านซ้ายของจอตรงนี้ให้เรากดไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วภาพมันยังไม่สวยมากเหมือนตอนแรกนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ นี่กดเข้ามาตรง setting นะครับ อ่า มันจะมีให้เราปรับเห็นไหม อันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับ ก็ปรับไปนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันจะภาพมันจะเบลอๆนะฮะ อันนี้คือแบบชัดแล้ว นี่ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมปรับให้หมดละกันนะครับ ส่วนอื่นๆก็ลองเข้ามาดูเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบเป็นบอทอะนะครับ เป็นแบบว่า อ่า ให้มันกดใช้ skill อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มาติ๊กถูกเอา เออ อ่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะ ทีนี้ก็กดตรงนี้ครับ อ่า มันจะวิ่ง quest อัตโนมัติเห็นไหมครับ ไปแล้ว อ่า นี่ดูบรรยากาศคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผม อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ สัตว์ขี่ก็ตอนแรกเข้ามายังไม่ได้นะ ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสัตว์ขี่มันก็จะ อ่า ปลดล็อกให้กับเราเหมือนกันนะครับผม มาแล้ว นี่เข้ามาในเมืองครับผม อ่ะ บรรยากาศในเมืองนะครับเนาะ เสียอย่างเดียวก็ตรงภาษานี่แหละนะครับผม นอกนั้นก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ภาพมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร นี่ อ่า วิ่งไปไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ดูแบบในส่วนของ เอ่อ การโจมตีการต่อสู้หน่อยนะครับ ระบบบอทก็เปิดแล้วนะครับ ผมเล่นไปแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะเปิดเหมือนกัน โอเค นี่ครับ อ่ะ มีระบบใหม่เปิดเข้ามาเดี๋ยวดูซิ ปึ๊บ อ่า อันนี้เป็นเหมือนการแบบ อ่า ตีบวกหรือเปล่า อ๋อ ใช่นะครับ น่าจะใช่ อ่า บวกทั้งหมดเลย นี่ไง นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะ ประมาณนี้ มันจะมีเลเวลอุปกรณ์ด้วยนะครับผม แล้วก็มาบวกอะไรพวกนี้ทีหลัง อ่า ไม่มี เอ่อ แบบ monster อะไรอย่างเงี้ยให้เราลองโจมตีเลยเหรอวะ ไม่มีเลยครับตรงนี้นะฮะ เราต้องกดไปเอง อ่า โอเค อันนี้ไม่ใช่ ต้องมากดอันนี้ นี่ครับผม ปึ๊บ คุย quest ก่อน quest เมื่อกี้นี้ยังไม่เสร็จ คุยอยู่นะฮะ โอเค อ่ะ ไปต่อนะครับ นี่ ก็จะเป็นแนวนี้ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่แบบว่ามัน เอ่อ โจมตีแล้วละกันนะครับ จะได้ดูบรรยากาศเนาะ นี่ครับ ตัดภาพมาตรงนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของการต่อสู้แล้วนะฮะ อันนี้คือมันจะมีแบบ เอ่อ ต่อสู้ที่เข้ามาแบบต่อสู้แบบเป็น เอ่อ เดี่ยวๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีต่อสู้ตาม เอ่อ แผนที่ต่างๆนะครับ นี่ การต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับ เรากดใช้บอทตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่า เป็นแบบเข้ามาต่อสู้แบบส่วนตัวเนาะ นี่ฮะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สกง skill อะไรต่างๆ มันก็จะใช้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับผม นี่ อ่า แต่ละคนก็จะมีร่างอะไรพวกนี้นะครับ เอ่อ เป็นแบบฉบับของตัวเองนะครับผม
我看你体力也快透支了，
อืม อันนี้สู้ชนะแล้วเรียบร้อย
就到此为止。
你学习的很快，
อ่า
记住，
ตาม quest ครับอันนี้จะเป็น quest ที่ผมเข้ามาพามาดูนะฮะ
要掌握好暗器的使用时机，在关键时刻会有意想不到的效果。
เรียบร้อย นี่ โอเค เสร็จ quest แล้วนะครับ อืม นั่นแหละคือเป็นแบบการต่อสู้คร่าวๆนะครับผม อ่า เหมือนจะมีระบบใหม่เปิดอีกแล้วหรือเปล่า เออ อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ เกมมันจะค่อยๆสอนนะครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหน่อยละกันนะครับ เมนูตรงนี้เนี่ยมันเป็นเมนูเอ่อที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ตอนแรกๆนะครับ ผมจะยังไม่มีนะ อันนี้คือมันเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับ ตามแบบฉบับนะสำหรับเกมแนวนี้นะครับ ผมมันก็จะค่อยๆเพิ่มนั่นเองนะครับอ่ะมาดูนี้นี่ฮะในส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเอ่อเมนู skill นะครับ ซึ่ง skill เนี่ยมันสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้ อย่างเช่นเราอยากจะใช้ skill นี้สลับสับเปลี่ยนไปกับเอ่อใช้ skill แบบนี้ด้วยกันเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะมันจะแบบเหมือนแบบมีปรับเปลี่ยนเป็นแบบมาแบบ combo ใส่กันอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมเออแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเออเป็นตัวที่แบบอยู่ในร่างเราอะนะครับ เราสามารถใช้ skill ของไอ้เจ้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เนี่ยมากด up นะครับ ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ผมนี่เห็นไหม เนี่ยครับ up ไป up ความสามารถเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ เมนูต่อมาครับกดเข้ามาดู อันนี้ก็เออเรา up ไปแล้วเนาะนะครับ ที่เอ่อก่อนหน้านี้ที่มันสอนน่ะนั่นแหละนะครับ ผมก็กด up ไปเรียบร้อยนะครับต่อมานี้ครับกดเข้ามาก็จะเป็นแบบเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถที่จะมาทำการแบบว่าอัพได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบเอ่อเป็นตัวละครที่แบบยังไงอ่ะเหมือนแบบเนี่ยมีมาให้เราเลือกนะครับ แบบเหมือนแปลงร่างได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะอันนี้นะครับเนี่ยก็กดอัพได้เลยนี่ครับผมอ่าค่า ซี พี ของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับเออแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะนี่ฮะกดเข้ามาดู อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดเชิ้ตอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมาทำการแบบลองใส่ดูได้นะครับ เป็นแฟชั่นนะนะครับผมแฟชั่นจะมีหลายแบบเนาะนะครับ นี่สัตว์ขี่ก็มีนะครับแฟชั่นดูดิเห็นไหมนะครับ ตามนี้เอออ่าก็มาลองดูกันได้นะครับ เกมนี้ก็เล่นไปเรื่อยนะครับ เป็นเกมแบบฉบับของทางจีนเขานะครับ เมนูอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ กดเข้ามาดูได้ครับนี่ฮะสัตว์เลี้ยงก็จะมีหลายแบบเช่นเดียวกัน นี่ครับผมอ่าน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับโอเคนะอ่าประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น quest รองลงมานะครับให้เราทำนะครับ มารับของรางวัลจากตรงนี้นะครับ ผมเนี่ยกดรับไปเห็นไหมนี่ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมายนะครับ ผมแค่นั้นนะเห็นไหม
你的实力够了，
ก็เสร็จ quest แล้วนะครับ มันก็จะมีสอนไปเรื่อยนะครับอันไหนที่มันเปิดมาใหม่ปลดล็อกมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับ
赶紧去晋升头衔吧。
แล้วก็แค่เข้ามาดูตามที่มันสอนแค่นั้นเองนะครับอืมนั่นแหละนะครับ ตัวเกมก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าให้มาแบบรายละเอียดอะไรเยอะแยะนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะเหมือนกันนะครับ ผมเอออันนี้ก็จะเป็นขายของเนาะนะครับเนี่ยเมนูขายของอะไรต่างๆนะครับ ผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับมารับของรางวงรางวัลเหมือนกันครับผมนี่ฮะกดเข้าไปนะครับ แต่คืออย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นภาษาจีนอะเนาะมันก็จะแบบเอ่อรู้สึกว่ามันแปลกๆหน่อยนิดนึงนะครับผมเอออาจจะแบบเดาๆหน่อยนะครับ ในส่วนของเมนูบางอย่างนะเออแค่นั้นแหละนะครับยังไงก็เอาไว้ประมาณคร่าวๆเท่านี้ละกันในส่วนของตัวเกมนะครับใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเออฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปนี้ไปละสวัสดีทุกคนนะครับผม